อ่ะสวัสดีครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอน ทำโลงเทพพนมนะครับ รวมถึงการวิธีวาด แล้วก็การใช้นะครับ อุปกรณ์นะครับก็ต้องมี คัตเตอร์ มีกาว แล้วก็มีปากกาตัดเส้นนะครับ หรือว่าหมึกดำอะไรอย่างก็ได้ หรือว่าบัตรใช้ก็ได้นะครับใช้เป็นปากกาก็ได้ แล้วแล้วก็อันนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ แล้วก็ ดินสอกด เป็นดินสอธรรมดาก็ได้นะครับ เอาไว้ร่างแบบก่อน ไม้บรรทัดเหล็ก อันนี้เอาไว้ใช้กับกับคัตเตอร์นะครับ แล้วก็ไม้บรรทัดพลาสติก อันนี้เอาไว้วัดขนาด จะแม่นยำกว่า <coughs> อันนี้ ไม้ ไม้อย่างก็ ไม้เสียบลูกชิ้นเอาไว้กวดกาวไปเลยกาวผมหมดละ แล้วก็ กรรไกรนะครับ โอเค เมื่อหาอุปกรณ์ได้ดังนี้แล้ว เราก็จะ มาวาดนะครับ ขออภัยนะครับเพิ่งตื่นอูดตะกัก เราก็จะทำการวัดขนาดของตัวโลงเขาก่อนนะครับ เออลืมรีวิวโลง ส่วนโลงนี่ผมใช้เป็น เป็นกล่องไอ้ เป็นห้องกล่องอย่าง กล่องหลอดไฟนะครับ หรือท่านผู้ชมจะทำ ทำกล่องเองก็ได้นะครับ แต่ผมขี้เกียจทำละ ก็เลยเอากล่องหลอดไฟมาปาด ก็ได้ได้ดังนี้ นี่ครับกล่องหลอดไฟ ก็จะเหมือนกล่องโลงเลย ส่วนฝาโลงนะฮะ ก็ทำไว้เรียบร้อย เดี๋ยวนะ ฝาโลงก็เอาตัดจากตรงนี้เลยนะครับ นี่คือฝาโลง ตรงนี้ก็จะเป็นใจแม็กนะครับ ทำให้เหมือนเป็นที่เปิดนะครับ เห็นเหรอ ใจแม็ก สามารถเปิดได้ แล้วเราก็จะมา ปิดนะฮะ เฮ้ยผิดด้าน เอาไว้มาปิดนะฮะ เรียบร้อย ปิดได้ละ อืมก็จะเป็นประมาณนี้ ผมเรียนในการติดลายนะครับ เมื่อทำกล่องเสร็จแล้ววัดขนาดอะไรอย่างแล้ว ถ้าทำทำกล่องเองก็วัดขนาดลงที่เราทำนะครับ จากนั้น ก็จะนำมาวาดลงบนกระดาษนะครับ ตามขนาดที่เราวัดได้เนาะ นี่นะ ขนาดที่ผมวัดตะกี้นะ นี่คือขนาดที่ผมวัดนะครับ กล่องที่ผมวัด เป็นมาตราส่วนเซนติเมตรนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ พอเรา ได้ขนาดแล้วเราจะมาวาดลงบนกระดาษเลย นะครับ นี่ครับวาดเสร็จละ ได้ขนาดความยาวของหน้าโลงแล้วนะครับ ที่ต้องการ ตามขนาดของโลงนะครับ จากนั้นก็จะนำมาวาดนะครับ วิธีวาดนะครับ ก็ จะ วาดใช้ลาย นี่เนอะ ในด้าน โอเค ด้านนี้ด้านนี้ จะ ง่ายๆนะครับ สามารถวาดตามผมได้เลย จะพอตามนะครับ โอเค หันเนาะ ตรงนี้ก็ต้องมีกรอบนะครับ เป็นลายอย่างก็ได้ ผมจะวาด ลวกๆนะครับ มาอย่างนี้รายละเอียดอย่างนั้น โอเค ก็วาดเทพนมเลย กำหนดจุดตรงกลางนะครับ ตรงกลางพูดไทยดีกว่า สำหรับคน คนไทยที่จะทำตาม ตรงกลางมากวะ ประมาณนี้นะครับ ตรงกลาง อืม แขนเทวดาใหญ่เลย ใครที่วาดเก่งอยู่แล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ ฝีมือการวาดผมไม่ค่อยเก่งเนอะ ได้แค่นี้แหละ อืมเหรอ ใจอ่ะ อืม เดี๋ยวไปดูตอนวาดเสร็จเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็วาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นไงบ้าง สุดยอด นี่นะครับ การวาด ใครจะวาดตามก็ตามนี้นะครับ กด pause แล้วก็วาดตามเลย เห็นไหมมือสั่น อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหลัง เพราะว่าท่านผู้ชมต้องวาดด้านหน้านะครับ เหมือนด้านหลังนะ แต่ผมมีเวลาจำกัดนะครับ เพราะว่าต้องทำคลิปสอนเนาะ ต้องทำให้เร็ว อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังก็จะเหมือนด้านหน้านะครับ ต้องวาดให้เหมือนกันนะ แต่นี้แค่สมมุติมาได้ว่าอันนี้คือด้านหลัง ก็วาดตามด้านหน้าเลย ให้มันเหมือนกันนะ อันนี้มันรีบไง ก็เลยเอาตอนนี้เลย สมมติว่าอันนี้เสร็จนะครับ ทางด้านหน้าและด้านหลัง ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาทำด้านข้างกันต่อนะครับ ยาว ยาว สิบเอ็ดจุดห้า นะ ของผม สิบเอ็ดจุดห้า เฮ้ย ยาว ยี่สิบ ยาว ยี่สิบจุดห้า พูดผิด อุ้ย โอเค สูง สูง สิบเอ็ดจุดสาม สิบเอ็ดจุดสามบวก โอ้ ได้แผ่นเดียว โอเค เราจะใช้ตรงนี้นะครับ ที่ได้ขนาดนะ ตรงนี้ไม่ได้นะ อันนี้ได้ด้านเดียวอยู่ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ทำสองด้านไปเลย เดี๋ยวผมทำด้านเดียว เพราะว่าต้องทำเวลานะครับ โอเค จากนั้นก็เริ่มวาดนะครับ ไปหา ไปหารูปวาดเสิร์ชค้นในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ วาดโลงเทพพนมนะครับ แล้วก็วาดตามลายที่เขานะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปวาดก่อนนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมากัน นี่ผมก็วาดเสร็จแล้วนะ ท่านผู้ชมก็วาดแบบนี้อีกหนึ่งข้างนะครับ อีกหนึ่งอัน อันนี้ผมไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ เริ่มรีบวาดแล้ว โอเค เดี๋ยวต้องไปตัดกันก่อนเลย พอวาดเสร็จหมดแล้วนะครับ มันจะมีทั้งหมดสี่ด้านนะครับ หน้าสอง ข้างสองนะครับ พอวาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำมาติดกันเลยนะครับ ผมลืมไปว่าต้องระบายสีก่อน โอเค เดี๋ยวไประบายสีกันก่อนนะครับ โอเค หลังจากวาดเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราจะนำมาติดกันอย่างของจริงนะครับ ย้ายไฟครับ โอเค กาวมา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย